สวัสดีครับ วันนี้ก็มาชมอีกรุ่นนะครับ เป็นรุ่น เรียกว่ารุ่นรองท็อปแล้วกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ย เอามีการเอาฟังก์ชันบางส่วนออกไปเล็กน้อยนะครับนะก็ยังใช้งานได้แบบสมบูรณ์แบบอยู่นะครับ นะฮะผมจะเปิดเครื่องนะครับ ตัวนี้ผมคีบแบตไว้แล้วนะครับ เราสามารถคีบ ผมคีบโหลดไว้แล้ว เราสามารถคีบได้ก่อนเปิดเครื่องเลยนะครับ แต่มีข้อแม้ว่าปุ่ม Start Stop ตัวนี้ต้องอยู่ตำแหน่งปิดหรือว่าด้านล่างนะครับ ก่อนเปิดเครื่องเราก็มาเช็คฟังก์ชันทุกอย่างเนี่ยให้อยู่ตำแหน่งปิดให้หมดนะครับนะฮะหลังจากนั้นเริ่มต้นใช้งานเราก็ยกสวิตช์สตาร์ทขึ้นนะครับ สตาร์ทแล้วเราก็ ค่อยๆปรับ volume ตัวนี้ขึ้น นะดูจากเข็มแอมป์ เข็มแอมป์ก็จะค่อยๆเดินขึ้นมา ตามมือที่เราปรับนะฮะเราก็จะปรับสเกลไว้ตามที่เราต้องการนะครับ นะ อันนี้ก็คือเป็นการเดินกระแสปกติโดยยังไม่ได้ใส่ฟังก์ชันอะไรนะครับ ฟังก์ชันของเครื่องนี้นะครับ ก็จะมีพันกระแทกพันยก dual pulse สามอย่างเนี้ยเป็น ฟังก์ชันพื้นฐาน นะครับ เป็นฟังก์ชันพื้นฐาน ที่ ใส่อยู่แล้วทุกเครื่องนะครับ แล้วก็มีระบบเพิ่มเข้ามาก็คือซ้อนความถี่นะครับ นะฮะเอามาใช้ร่วมกับพันกระแทกพันยก dual pulse นี่ผมบอกเลยว่าสมบูรณ์แบบนะครับ นะฮะ ทีนี้เราจะเปิดพันกระแทกเราก็เปิดตรงนี้ไปตำแหน่ง 12 นาฬิกานะครับ นะฮะเข็มก็จะสวิงขึ้นลงขึ้นลงตามจังหวะนะครับ อันนี้มันจะ ติดไฟหลังคาหน่อยนะครับ มันจะทำให้เรามองไม่ค่อยเห็นนะฮะถ้าซูมเข้ามาเราจะเห็นเข็มมันสวิงอยู่นะครับ นะฮะ ส่วนพันยกเลี้ยงกระแสเนี่ยเวลาเข็มมันลงไปที่เลข0นะครับ เราก็มาปรับปุ่มตรงกลางนะครับ ปุ่มพันยกเลี้ยงกระแสค่อยๆปรับมันขึ้น นะค่อยๆปรับมันขึ้นจนเข็ม มันลอยขึ้นมานะครับเนี่ย ตอนนี้มันก็จะสวิงอยู่ที่ 5 แอมป์ 10 แอมป์อย่างนี้นะครับ อันนี้คือยกเลี้ยงกระแสไว้ไม่ให้มันเหลือศูนย์นะครับ นะฮะ ส่วน Dual Pulse นะครับก็จะเป็นความถี่ 10 เฮิร์ตซ์นะครับ เราเปิดขึ้นมานะเวลาเราใช้ Dual Pulse เนี่ยนะฮะกระแสมันจะตกลงไปหน่อยหนึ่ง เราก็สามารถเร่งมันขึ้นมาได้อีกนะครับ นะ เราก็สามารถเติมกระแสได้ นะครับผมเติมให้อยู่ช่วงถึง 10 5ถึง 10 เหมือนเดิมนะฮะเข็มมันก็จะสั่นรัวๆตลอดเวลานะครับสำหรับงานใช้ Dual Pulse นะครับ อันนี้ก็คือฟังก์ชันหลักๆของเครื่องเชื่อมโมทั่วไปที่มีอยู่นะครับในตอนนี้นะครับ แล้วก็จะมีเพิ่มมาคือซ้อนความถี่ การจะใช้ซ้อนความถี่นะครับ เราก็ต้องทำการลดตัวนี้ลงมาก่อนนะครับ รถตัวนี้นะฮะเราปิดหมดทุกอย่างเลย นะ dual pulse แต่ตัวนี้ไม่ต้องปิดนะครับ เพราะว่าเรายังเดินกระแสอยู่ แล้วเราก็เปิดซ้อนความถี่ขึ้นมานะครับ แล้วเราค่อยปรับโวลต์แอมป์ขึ้นไปใหม่ นะครับ นะฮะ ปรับโวลต์ปรับแอมป์ขึ้นไปใหม่ จะใส่ dual pulse ก็ตั้ง dual pulse เลย นะครับ แล้วเราก็ จะใช้เท่าไหร่เราก็ตั้งตามที่เราต้องการนะครับ อันนี้ผม test อยู่ที่ 10 แอมป์นะครับ ผมก็จะตั้งไว้ที่ 10 แอมป์มันก็จะมีเสียงจิ๊ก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 เป็นเสียงจังหวะของความถี่ ที่ทำงานร่วมกับ dual pulse นะครับ อันนี้เรายังไม่ได้เปิด pulse กระแทกกับ pulse ยกนะฮะ เราจะใช้อย่างนี้เลี้ยงไปเรื่อยๆก็ได้นะครับนะถ้าเราใช้กระแสไม่เกิน 10% ของความจุแบตเตอรี่นะฮะหรือโวลต์ไม่เกิน 15 โวลต์อย่างเงี้ยครับ มันก็จะทำให้แบตไม่ร้อนอยู่แล้ว เราก็ใช้แค่นี้ไปเรื่อยๆก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราจะ overcharge ไป 15% 20% ก็แนะนำให้เปิด pulse กระแทกเพิ่มเข้าไป นะฮะแล้วก็เลี้ยงกระแสไว้ครึ่งหนึ่ง นะฮะถ้าเกิดว่าเราชาร์จแอมป์ต่ำนะครับ เราไม่จำเป็นที่จะต้องมาใช้ฟังก์ชันอะไรมากมายนะครับ เราเดินกระแสนิ่งๆได้เลยนะครับ นะฮะเราเดินกระแสนิ่งๆทิ้งไว้ได้เลย แต่ถ้าเราจะชาร์จแอมป์สูงเรากลัวแบตร้อนเราก็มาเปิด pulse charge ใส่เข้าไป นะฮะส่วนความถี่เราก็ใส่ได้ตลอดนะครับ ช่วงแรกๆที่ซัลเฟตมันยังตันอยู่เนี่ยเราซ้อนความถี่เข้าไปมันก็จะช่วยให้ซัลเฟตสลายได้ดีมากขึ้นนะครับ นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องตัวรุ่นใหญ่นะครับ ก็คือรุ่น VOM 351 นะครับ เป็นตัว VOM 351 ถ้ารุ่นรองจะเป็น 251 นะครับ บอร์ดตัวนี้ก็จะเป็นบอร์ดใหญ่ IGBT 4 ตัวนะครับ มีไดโอด output ฝั่งบวกเนี่ยให้มาในแผงบอร์ดเลย 4 ตัวนะฮะเราก็ใส่ในฝั่งลบเพิ่มเข้าไปให้อีกเพื่อให้กลายเป็นระบบ Full Wave นะครับ นะฮะเป็น Rectify แบบ Full Wave นะครับ นะฮะเครื่องนี้ก็ฟังก์ชันก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือเป็นฟังก์ชันที่ใช้ง่ายๆนะครับ ใช้ง่ายๆไม่ยุ่งยากฟังก์ชันไม่เยอะนะครับ นะฮะเหมาะกับ ทั้งร้านขายแบตเตอรี่หรือ user ถ้าจะเอาไปใช้งานทั่วไปก็ได้เหมือนกันนะครับผม นะครับ โอเคนะครับนะฮะฟังก์ชันพื้นฐานจอเป็นวัดเข็มบวกกับบนเป็นวัดโวลต์ล่างเป็นวัดแอมป์นะครับนะตัวนี้ผมก็จะ calibrate ให้มันตรงกันจออาจจะขยับได้นิดหน่อยเพราะว่ากรอบมันไม่ได้แน่นเป๊ะนะครับ ก็โอเคนะครับ ฟังก์ชันของรุ่นรองท็อปนะครับ ก็มีประมาณนี้นะฮะยังไงก็ฝากติดตามผลงานนะครับนะฮะฝากติดตามสินค้าของเราด้วยนะครับนะถ้าชอบหรือไม่ชอบยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ